ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาไขปริศนาที่หลายๆท่านยังสงสัยกันอยู่นะฮะรถไฟไทยเนี่ยเขามีไฟเลี้ยวหรือเปล่าเนี่ย แล้วเวลาเขาจะเลี้ยวเนี่ยเขาจะต้องส่งสัญญาณให้กับใครกันบ้างนะครับวันนี้นะเรามาหาคำตอบนี้ไปด้วยกันนะครับโดยปกติแล้วนะฮะเราจะคุ้นเคยกับการ ขับรถยนต์ซะส่วนใหญ่นะฮะเป็นการให้สัญญาณระหว่างผู้ขับฝ่ายหนึ่งไปยังผู้ขับอีกฝ่ายหนึ่งหรือผู้ที่อยู่ทางภาคพื้นนะฮะเวลาเราขับรถยนต์เนี่ยเราก็จะต้องเปิดไฟเลี้ยวเวลาที่เราจะเลี้ยวไปทางใดทางหนึ่งล่วงหน้าก่อนที่จะถึงจุดที่เลี้ยวใช่ไหมครับนั่นเป็นการให้สัญญาณโดยทั่วไปของยานพาหนะทางบกนะครับ แต่รถไฟเนี่ยนะครับเป็นถือเป็นยานพาหนะชนิดเดียวในโลกนะฮะ ที่คนขับเนี่ยไม่ต้องเลี้ยวด้วยตัวเองนะฮะนั่นหมายความว่ามีคนอื่นนะฮะคอยจัดเตรียมเส้นทางไว้ให้อย่างเสร็จสรรพเรียบร้อย ดังนั้นนะพนักงานขับรถไฟเนี่ยจึงไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ฉะนั้นนะเมื่อคนขับรถไฟเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในการบังคับให้ขบวนรถไฟเนี่ยเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาแล้วถ้าเป็นลักษณะแบบนี้พนักงานขับรถไฟจะรู้ได้ยังไงว่าเส้นทางที่ขบวนรถไฟจะวิ่งไปเนี่ย จะเลี้ยวไปทางซ้ายหรือจะเลี้ยวไปทางขวาดังนั้นนะครับคนที่มีหน้าที่ในการควบคุมเส้นทางรถไฟต่างหากที่จะต้องส่งสัญญาณหรือเปิดไฟเลี้ยวให้คนขับรถไฟได้รับทราบนั่นเองนะฮะทีนี้เรามาดูกันว่าเขาทำงานกันยังไงนะครับ โดยปกติแล้วนะครับในเส้นทางรถไฟเนี่ยนะฮะจะประกอบไปด้วยทางประธานและทางหลีกเป็นหลักนะครับในภาพนะเพื่อนๆจะเห็นว่ามีสัญญาณตัวหนึ่งนะครับที่กำลังบอกให้คนขับรถไฟทราบว่าทางรถไฟข้างหน้าเนี่ยจะต้องมีการเลี้ยวไปทางด้านขวานะฮะ ซึ่งสัญญาณนั้นจะถูกติดตั้งอยู่บนทางรถไฟนะครับในระหว่างที่ขบวนรถเนี่ยเดินเข้าไปสู่ประแจสับราง นะครับพนักงานขับรถไฟเนี่ยก็จะสังเกตสัญญาณซึ่งถูกติดตั้งเอาไว้นะฮะสัญญาณตัวนี้จะบอกว่าทางรถไฟจะเลี้ยวไปทางไหนหรือว่าไม่ต้องเลี้ยวนะครับเมื่อสักครู่นะฮะสัญญาณนะครับ บอกว่าทางรถไฟจะเลี้ยวขวาเรามาดูกันนะครับว่าจริงหรือไม่นะครับ นี่นะฮะประแจสับรางตัวนี้นะครับ ขบวนรถก็เบี่ยงเลี้ยวไปทางด้านขวานะฮะวิ่งเข้ามาในทางประธานอีกทางหนึ่งนะครับซึ่งนอกจากสัญญาณซึ่งถูกติดตั้งอยู่บริเวณ ทางรถไฟนะฮะซึ่งอาจจะติดตั้งอยู่บนเสาหรือเป็นโครงสร้างต่างๆนะฮะที่ทำให้พนักงานขับรถไฟเนี่ยสังเกตได้ง่ายแล้ว ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นสัญญาณนะฮะหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ซึ่งบ่งบอกว่าทางรถไฟหรือประแจสับรางเนี่ยมันอยู่ในท่าทางตรงหรือว่าอยู่ในท่าทางเลี้ยวนั่นก็คือโคมประแจสับรางนั่นเองนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเมื่อมีโคมสัญญาณที่หัวประแจสับรางแบบนี้แล้ว ทำไมจึงจะต้องมีสัญญาณบอกล่วงหน้า นั่นจะทำให้พนักงานขับรถไฟนั้นสับสนหรือเปล่า ความจริงแล้วนะครับต้องอธิบายอย่างนี้นะฮะว่าขบวนรถไฟเนี่ยในขณะที่ขบวนรถไฟทำความเร็ว พนักงานขับรถไฟไม่อาจทราบล่วงหน้าได้ว่าเส้นทางข้างหน้าเนี่ยนะฮะจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ดังนั้นสัญญาณที่ถูกติดตั้งก่อนถึงเส้นทางที่ขบวนรถไฟจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะฮะเป็นตัวบ่งบอกให้พนักงานได้เตรียมความพร้อมในการลดความเร็วก่อนที่จะถึงประแจสับรางในท่าทางเลี้ยวนั่นเองนะครับ ส่วนโคมประแจสับรางนั้นเป็นตัวยืนยันว่าเส้นทางที่คุณจะไปนั้นไปทางใดกันแน่นะฮะซ้ายหรือขวาหรือทางตรงอย่างในภาพที่เห็นนะครับ เส้นทางรถไฟถูกกำกับให้เลี้ยวออกจากทางประธานในทางขวามือเป็นครั้งแรกนะครับ พนักงานขับรถนะฮะจะต้องปฏิบัติตามสัญญาณที่อยู่ที่หัวประแจสับรางนะครับ เช่นในภาพตัวอย่างที่เพื่อนๆกำลังรับชมอยู่นะครับ สัญญาณประจำที่ตัวนี้ ชี้ทิศทางเลี้ยวไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ออกจากทางประธานซึ่งเป็นทางประธานด้านขึ้นนะฮะ ประแจสับรางตัวแรกสับรางไปทางด้านซ้ายมือขบวนรถนะฮะวิ่งไปทางด้านซ้ายมือ จากนั้นนะครับพนักงานขับรถไฟก็จะต้องปฏิบัติตามท่าของสัญญาณโคมประแจที่อยู่บริเวณประแจสับรางนั่นเองนะครับ ฉะนั้นนะครับจากคำถามที่เพื่อนๆได้สอบถามกันเข้ามาว่าเอ๊ะรถไฟเนี่ยมีไฟเลี้ยวหรือเปล่านะครับ ก็ต้องตอบและเฉลยกันแบบตรงไปตรงมานะครับว่ามีแน่นอนนะครับ แต่ ไม่ใช่พนักงานขับรถไฟที่จะมีหน้าที่เปิดไฟเลี้ยวนะฮะ แต่ว่าเป็นหน้าที่ของผู้ที่คอยควบคุมการทำงานของประแจสับรางนะฮะ เป็นผู้ส่งสัญญาณให้กับพนักงานขับรถไฟ ซึ่งจะตรงข้ามกับ การเดินทางหรือการควบคุมยานพาหนะทางบกชนิดอื่นๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชม ผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ